สวัสดีนักเรียน
นักเรียนเตรียมตัวกราบ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่านักเรียนเร็วติดปะ
เอ้าติดลิขสิทธิ์
มาดิ
มาไม่ต้องตีหรอกไม่เป็นไม่เป็น
นี่ครับผม
อ่าวันนี้ วันนี้จะมาแจกข้อสอบกันนะครับ คิดว่าผ่านไหม
ไม่ผ่านครับ
อืม
ตายแล้ว ตายแน่ตายแน่
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้โห
เฮ้ย
อ่าวันนี้พิชยะอยู่ไหนใครเพื่อนพิ
หายแล้ว
ตามคาดเลย
ชยะ
พิชยะโดดเรียนครับ
ลาออกแล้วครับ
โอ้ยเนี่ยดมกาวนะครูมาทำกาวให้ผมเนี่ย
เออ แต่พิชยะผ่านนะ
ให้ให้ผมบอกเขาว่าได้เท่าไหร่ครับ
เอ่อเอาไปครับศูนย์ถึงศูนย์
อ้าว
ครับ
มันผ่านอะไรเร็วนะ
ผ่านตรงไหนวะนะ
ผ่านนะ
ผมจำไม่เป็นเป็นเพื่อนกูจริงๆเลยคนนี้